ຕຳນານມະຫັດສະຈັນ ເรื่องเล่าของท้าวหัวข้อหล่อ สวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ข้าพเจ้า TVDO จะพาท่านมาฟังนิทานที่เป็นตำนานลึกลับริมฝั่งแม่น้ำโขงของพวกเรานี่เอง ซึ่งเป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งที่เกิดมาแตกต่างจากคนทั่วไป คือมีแต่หัว แต่หากมีสติปัญญาและพลังอำนาจพิเศษ ลองมาฟังดูว่า ท้าวหัวข้อหล่อผู้สู้ชีวิตคนนี้ จะเปลี่ยนโชคชะตาและพบกับความรักได้อย่างไรบ้าง เมื่อนานมาแล้ว มีเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีสองสามีภรรยาชาวไรนาที่ยากจน ชื่อว่าท้าวเคนและนางจัน พวกเขาอยู่กินกันมา 10 ปีก็ยังไม่มีลูก จึงพากันไปขอพรนำเจ้าปู่พารักษ์ที่ดอนปู่ตา พระอินทร์บนสวรรค์เห็นแล้วเมตตา จึงส่งเทพบุตรพานทองที่กำลังหลงมัวเมาในรูปโฉมของตัวเองลงมาเกิด เพื่อให้ลงมาขัดเกลาจิตใจ คืนนั้น นางจันฝันเห็นกบตัวใหญ่คาบพระจันทร์มาตกใส่ท้อง หมอดูพยากรณ์ว่า เจ้าจะได้ลูกชายที่แปลกประหลาด แต่ท้าวเคนจะต้องเสียชีวิตก่อนที่ลูกจะเกิด 7 เดือนต่อมา ท้าวเคนก็ถูกงูกัดตายในป่าตามคำพยากรณ์ นางจันต้องอยู่คนเดียวจนถึงวันคลอด สิ่งที่ทำให้นางตกใจมากคือ ลูกชายที่เกิดมาไม่มีแขน ไม่มีขา มีแต่หัวกับใบหน้าที่หล่อเหลาน่ารัก ด้วยสัญชาตญาณแม่ นางอุ้มลูกขึ้นมากอด พร้อมตั้งชื่อให้ว่า หัวข้อหล่อ เพราะกลัวคนอื่นจะรังเกียจ นางจันจึงปิดบ้านเลี้ยงดูลูกชายอยู่ผู้เดียว หัวข้อหล่อเติบโตขึ้นมา เมื่ออายุ 7 ปี ด้วยความฉลาด เขาจึงพูดกับแม่ว่าจะช่วยงานแม่ นางจันไม่เชื่อแต่ก็ดีใจ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่แม่ออกไปเลี้ยงควาย ท้าวหัวข้อหล่อก็ยืดลำตัวและแขนขาของตนออกมาอย่างอัศจรรย์ เขาจัดการกวาดบ้านเรือน หุงข้าว ย่างปลาไว้ให้แม่จนเสร็จ แท้จริงแล้วเขาเป็นเทพบุตรที่สามารถหดยืดร่างกายได้ นับตั้งแต่นั้น เขาก็ช่วยงานแม่เป็นประจำ ทั้งไปเลี้ยงควาย โดยที่แม่ไม่รู้ความจริง เมื่ออายุ 13 ปี หัวข้อหล่อขอแม่ไปค้าขายกับท้าวสำเภาที่ต่างเมืองเพื่อหาเงิน ท้าวสำเภาเมตตาจึงยอมรับเขาขึ้นเรือไปด้วย ขบวนเรือล่องไปจนถึงดอนทรายแก้ว คือเกาะในกลางน้ำ ท้าวหัวข้อหล่อเห็นดินฟ้าอากาศดี จึงขอให้ท้าวสำเภาปล่อยเขาไว้ที่เกาะ เพื่อทำการปลูกพืช เมื่ออยู่ผู้เดียว เขาก็ยืดลำตัวและแขนขาออกมา ถางป่า ปลูกแตงโม อันเป็นพืชที่เขาชอบ พระอินทร์เห็นแล้วช่วยเหลือบันดาลให้แตงโมออกผลเป็นรูปสี่เหลี่ยม เนื้อแดงสวยงาม อยู่ใกล้ๆนั้นมีเมืองบาดาลของพญานาค ปกครองโดยพญาศรีสุโธนารักษ์ ซึ่งมีลูกสาวสองคนชื่อ สีดาจันทร์และมันทลิกา ได้ขึ้นมาเล่นอยู่ริมแม่น้ำโขง แล้วเห็นแตงโมสี่เหลี่ยม จึงแอบเด็ดกินโดยไม่ขอ หัวข้อหล่อเห็นแล้วกลิ้งเข้าไปตำหนิ สองพี่น้องตกใจ ขอโทษและสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณ ลูกสาวพญานาคทั้งสองกลับไปขอทองคำ 88 โกฏิต่อพ่อพญาศรีสุโธนารักษ์ผู้มีสัจจะจึงจัดขบวนขนทองคำ 88 โกฏิขึ้นมามอบให้หัวข้อหล่อตามสัญญา เมื่อท้าวสำเภากลับมารับ ทุกคนก็ตะลึงที่เห็นสวนอันยิ่งใหญ่และทองคำกองเป็นภูของท้าวหัวข้อหล่อ ท้าวหัวข้อหล่อจึงได้แบ่งทองคำให้ท้าวสำเภาและลูกเรือ แล้วขนส่วนที่เหลือกลับคืนบ้าน นับตั้งแต่นั้นท้าวหัวข้อหล่อและแม่ก็มีชีวิตที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง เมื่ออายุ 16 ปี หัวข้อหล่อก็ได้ตกหลุมรักนางคันธมาลา ลูกสาวของพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองนครหลวง นางจันยอมไปขอลูกสาวของพระเจ้าพรหมทัตให้ลูกชายของตน พระเจ้าพรหมทัตโกรธ แต่ปฏิเสธไม่ได้ จึงวางเงื่อนไขให้สร้างสะพานเงินสะพานทอง มาถึงวังภายในคืนเดียว หัวข้อหล่ออธิษฐานขอต่อพระอินทร์ พระอินทร์จึงส่งพระวิษณุกรรมมาช่วย สร้างสะพานสำเร็จภายในคืนเดียว พระเจ้าพรหมทัตต้องรักษาสัจจะ จึงยกนางคันธมาลาให้ท้าวหัวข้อหล่อ นางคันธมาลาไม่เต็มใจ และใช้ชีวิตอย่างเศร้าซึม นางร้องไห้เพราะอับอายสามีที่มีแต่หัว ท้าวหัวข้อหล่อจึงเปิดเผยความจริงต่อเมียว่า พี่เป็นเทวดาที่ลงมาเกิด แล้วเขาก็ยืดแขนขาให้เมียได้เห็นร่างกายที่แท้จริง และพาเมียขี่ม้าเหาะขึ้นไปท่องเที่ยวบนฟ้าอย่างมีความสุข แต่แล้วนันทเสนาเสนาบดีขี้อิจฉา ก็ใส่ร้ายป้ายสีท้าวหัวข้อหล่อว่าเป็นตัวกาลกิณี จนพระเจ้าพรหมทัตหลงเชื่อ สั่งให้จับไปลอยแพกลางแม่น้ำโขง ขณะที่แพจะจม พระอินทร์ก็ช่วยเหลือโดยการสั่งให้ปลาบึกตัวใหญ่ขึ้นมาประคองแพให้ลอยกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย นันทเสนาใส่ร้ายอีก พระอินทร์จึงเสด็จลงมาถามปัญหาสี่ข้อต่อพระเจ้าพรหมทัต เมื่อพระองค์ตอบไม่ได้ และนักปราชญ์ในวังก็ตอบไม่ได้ ท้าวหัวข้อหล่อจึงอาสาตอบเอง เขาตอบปัญหาถูกต้องทุกข้อ พระอินทร์จึงประทานรางวัลใหญ่ให้ท้าวหัวข้อหล่อ บันดาลคืนร่างกายที่แท้จริงให้ท้าวหัวข้อหล่อ มีแขน มีขา เหมือนกับคนธรรมดา นับตั้งแต่นั้น ท้าวหัวข้อหล่อก็ได้ครองรักกับนางคันธมาลาอย่างมีความสุข พระเจ้าพรหมทัตก็ยกบ้านเมืองให้ท้าวหัวข้อหล่อและนางคันธมาลาครองคู่กันสืบต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่อยู่ที่ความคิด ความพยายาม และความดีงามที่เราสร้างขึ้น การสู้ชีวิตด้วยปัญญาและความซื่อสัตย์ย่อมเอาชนะโชคชะตาและความรังเกียจได้อย่างแน่นอน